ในธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยมีสมาคมอยู่2สมาคม ซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของผู้ประกอบการที่จัดตั้งขึ้นมานะครับ เรียกว่าสมาคมการค้า2สมาคมที่ว่ามาก็คือสมาคมไทยรับสร้างบ้านและสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ผู้ประกอบการที่มีปัญหาจากข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ไม่ได้สังกัดสมาคมใด สมาคมการค้าเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของผู้ประกอบการในธุรกิจเดียวกันโดยวัตถุประสงค์ หลักๆเลยก็คือเพื่อส่งเสริมซึ่งกันและกันให้มีอำนาจในการที่จะเจรจาต่อรองกับ หน่วยงานอื่นๆนะครับหรือกำหนดทิศทางไปในทิศทางเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น สมาคมไทยรับสร้างบ้านเนี่ยเขาก็ กำหนดทิศทางว่าจะดำเนินธุรกิจรับสร้างบ้าน แนวทางของบ้านที่ประหยัดพลังงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรับผิดชอบต่อสังคม ผู้ประกอบการที่อยู่ในธุรกิจรับสร้างบ้านเนี่ยเขามีแนวคิดแบบนี้หรือเหมือนกันเนี่ย ก็จะมีการรวมตัวกันเพื่อประโยชน์ของผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกด้วยกัน บทบาทกับผู้บริโภคเนี่ยสมมุตินะครับว่าข่าวที่เกิดขึ้นผู้ประกอบการรายนี้ บังเอิญว่าเกิดเป็นสมาชิกของสมาคมใดสมาคมหนึ่ง ซึ่งเป็นการกระทำการที่ผิดไปจากสัญญาข้อตกลงกับผู้บริโภคหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยโดยขอบเขตอำนาจหน้าที่แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถที่จะไปลงโทษในทางกฎหมายหรือดำเนินคดีใดๆได้นะครับ สอบสวนแล้วว่ามีความผิดจริงทำได้แค่ให้เขาพ้นจากความเป็นสมาชิกไป สมาคมไม่สามารถจะไปจัดการใดๆได้ ในทางออกของปัญหานี้เนี่ยต้องไปหาหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง แต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีว่ากรณีที่ผู้ประกอบการรายใดรายหนึ่งที่เป็นสมาชิกเนี่ยเกิดขัดแย้งกับผู้บริโภคนะครับในแง่ของความเห็นไม่ตรงกันยกตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการบอกว่าวิธีการทำงานนี้ถูกต้องตามกระบวนการและเทคนิคก่อสร้างแล้ว แต่ผู้บริโภคบอกว่าวิธีการนี้ ไม่ถูกต้อง ความเห็นที่ไม่ตรงกันเนี่ยก็อาจจะใช้สมาคมเป็นหน่วยงานที่จะมาช่วยไกล่เกลี่ยหรือทำความเข้าใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ ซึ่งอยู่บนพื้นฐานของแค่ทำให้เกิดการประนีประนอมหรือว่าไม่ต้องนำไปสู่คดีความ แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายยังยืนยันที่จะ ไม่ประนีประนอมกัน อันนั้นก็ต้องไปในส่วนของหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ยกตัวอย่างเช่นสคบนะครับ หรือนำเรื่องสู่ศาลแพ่งนะครับ เพราะว่าการว่าจ้างปลูกสร้างบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องของสัญญานะครับ ในทางแพ่งแล้วเนี่ยก็ต้องไปที่ศาลแพ่งให้เป็นผู้ชี้ขาด ฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าสมาคมช่วยได้อย่างไร ก็ต้องกลับมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าบทบาทและหน้าที่ของสมาคมนั้นน่ะ ไม่ได้มีบทบาทในการลงโทษหรือดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ประกอบการที่กระทำผิด ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกนะครับ แต่จะทำหน้าที่ในการแค่ไกล่เกลี่ยประนีประนอมเท่านั้นเอง อันดับแรกก็คือเป็น ความขัดแย้งที่มีความเห็นไม่ตรงกัน 2. เป็นความขัดแย้งที่เกิดจากการเจตนาฉ้อโกง ยกตัวอย่างเช่นการฉาบปูนทางผู้ประกอบการก็บอกว่าเขามีมาตรฐานการทำงานของเขาเนี่ยแบบนี้ในฝั่งผู้บริโภคอาจจะมองว่าฉาบแบบนี้มันไม่ใช่เขาได้ถามผู้รู้มาแล้วว่าจะทำให้อายุการใช้งานหรือว่าเกิดการแตกร้าวภายหลังต้องการให้ผู้ประกอบการแก้ไขการทำงานซึ่งมีความเห็นไม่ตรงกันก็เป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้ในระหว่างการก่อสร้างสามารถที่จะพูดคุยไกล่เกลี่ยและหาข้อยุติได้จาก ในทางวิชาการหรือในทางเทคนิคก่อสร้างที่ถูกต้องได้ ส่วนการเจตนาฉ้อโกงผู้บริโภคจับได้ว่าผู้ประกอบการนำเหล็กเส้นที่ไม่ได้คุณภาพ มาใช้ในการก่อสร้างหรือลดปริมาณการเสริมเหล็ก อาจเป็นผลต่อ คุณภาพงานก่อสร้างแล้วก็อายุการใช้งานเป็นอันตรายต่อการอยู่อาศัยถ้าเกิดขัดแย้งกันลักษณะนี้มันคงจะต้องนำขึ้นสู่ การฟ้องร้องดำเนินคดีกันผู้ประกอบการที่ทำลักษณะนี้ทำกับลูกค้าทุกรายที่ตัวเองรับสร้างอยู่อันนี้ก็จะส่อเจตนาที่ชัดเจนว่าเป็นการฉ้อโกงซึ่งจะไม่ใช่เป็นการฉ้อโกงกับผู้ว่าจ้างแล้วแต่มันจะเป็นการฉ้อโกงที่เข้าข่ายฉ้อโกงผู้บริโภคหรือประชาชนอันนี้ถือว่า จะไม่ใช่ผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบนะครับ คำประชาสัมพันธ์หรือข้อความประชาสัมพันธ์ถ้าจะเลือกสร้างบ้านก็ควรเลือก บริษัทรับสร้างบ้านที่เป็นสมาชิกสมาคมของเราจะบอกว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่ถูกต้องนักเราจะไว้ใจใครเนี่ยเราควรจะไว้ใจที่ตัวผู้ประกอบการเราก็ต้องดูจากประวัติความเป็นมาของบริษัทเขาผู้บริหารเขาดำเนินนโยบาย ของธุรกิจเขา เขามีความรับผิดชอบต่อลูกค้าและก็สังคมยังไงบ้างเขาเปิดเผยตัวตนผลงานที่ผ่านมาประสบการณ์ที่ผ่านมาเขามีผลงานที่น่าเชื่อถือมี ลูกค้าที่มาใช้บริการจากเขาเป็นลูกค้าที่มีเครดิตกับสังคม อย่ายึด ว่ามีตราสัญลักษณ์สมาคมใดสมาคมหนึ่งตรวจสอบผู้ประกอบการจากความถูกต้องของเขาความมีตัวตนชัดเจนวิสัยทัศน์ของ องค์กรนโยบายของ บริษัทเขามีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วถึงค่อยไปดูในรายละเอียดว่า คุณภาพวัสดุก่อสร้างที่เขาได้เลือกสรรมาแล้วก็กระบวนการทำงานการให้บริการนั่นเป็นสิ่งสำคัญรวมไปถึงการบริการหลังการขายหรือหลังจากที่เราได้รับมอบบ้านและเข้าอยู่อาศัยแล้วจากนั้นเนี่ยมันยังมีความสำคัญอยู่เพื่อให้บ้านเราเนี่ยมีอายุการใช้งานยาวนานการรับประกันว่าเขารับประกัน จริงหรือไม่ก็ดูจาก ลูกค้าที่เคยใช้บริการกับเขาอย่าเลือกเพราะว่ามีตราสัญลักษณ์ใดๆมาแปะอยู่แล้วก็บอกว่านี่คือบริษัทที่ น่าเชื่อถือ